สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเสนอสารคดีชุดหมู่บ้านช่อสะอาดร่วมต้านทุจริตตอนนักธุรกิจร่วมมือกับนักการเมืองโกงกินต้องขึ้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งคู่
จำคุกบริษัทหัวห้าปี ปรับห้าสิบล้าน โอ้โหแพงไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย
อะไรกันแม่มะลิใครกันมีเงินมากมายขนาดนั้น
ก็หนังสือพิมพ์นะสิ ลงข่าวจับยกแก๊งขบวนการอะไรก็ไม่รู้หัวเหอเข้าคุก แถมยังปรับเงินตั้งกระบุงโกยแน่
ขบวนการหัวเหรอก็คือผู้เสนอราคาสองคนขึ้นไปแอบตกลงกันเพื่อหวังผลประโยชน์ในการเสนอราคาซื้อขายหรือการรับจ้างทำงานให้แก่องค์กรของรัฐโดยเอาเปรียบและไม่เป็นธรรมกับเอกชนรายอื่นที่เสนอราคาอย่างสุจริตหรือเรียกง่ายๆได้ว่ามีกลุ่มคนที่สมยอมกันรู้เห็นกันเพื่อกีดกันการแข่งขันอย่างไม่เป็นธรรม
แล้วหัวเนี่ยทำให้พวกเราเสียหายยังไงเหรอ
การหัวมีแต่ความเสียหายโดยเฉพาะภาครัฐ ผู้ที่หัวมักจะแอบทำข้อตกลงให้ตนเองได้ผลประโยชน์หรือเอารัดเอาเปรียบจากเงินในโครงการนั้นๆส่วนผู้ที่อยู่เบื้องหลังการหัวอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนในภาครัฐนั่นแหละต้องดำเนินคดีให้หนัก
ยังไงเหรอนะผู้ใหญ่
ก็คนในภาครัฐเช่นนักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่รัฐเป็นผู้กำหนดโครงการต่างๆโดยตนเองหากคิดคดทุจริตก็จะออกระเบียบต่างๆเข้าข้างตนเองและพวกพ้อง ถือเป็นการทุจริตอย่างร้ายแรงทำให้รัฐสูญเสียประโยชน์ก่อให้เกิดการผูกขาดสร้างอิทธิพลในการก่อสร้างรวมถึงการจัดซื้อจัดจ้างส่งผลเสียหายต่อประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินและเจ้าของประเทศ
จับแต่พวกหัว งั้นคนค้าขายก็ไม่ถูกจับนะสิ
ถูกจับหมดนั่นแหละแม่มะลิ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ท่านจะตัดสินอย่างเป็นธรรมที่สุดทั้งนักการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐหรือเอกชน หากทุจริตเงินหลวง กฎหมายว่าด้วยการหัวมีบทลงโทษทั่วถึงทั้งบุคคลทั่วไปและเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งต้องโทษทั้งจำคุกและปรับเงิน
โอ้โห ติดคุกแถมปรับอีกห้าสิบล้านบาท น่าเห็นใจเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> คนผิดก็ต้องได้รับการลงทัณฑ์ โกงหนึ่งแห่งก็สูญเงินหนึ่งล้านแต่ถ้าโกงหนึ่งร้อยแห่งก็สูญเงินหนึ่งร้อยล้านเชียวนะ เราเป็นชาวบ้านผู้เสียภาษีให้รัฐอย่างสุจริตต้องก้มหน้าก้มตาทำมาหากินแต่ผู้ทุจริตมือยาวสาวได้สาวเอาอย่างนี้สมควรเห็นใจเหรอ
อืม มีเหตุผล ถ้าอย่างเงี้ย ฉันต้องหาเวลาไปเยี่ยมบ่อยๆ
เป็นญาติกับเขาหรือไงฮะ
ไม่ใช่ พวกหัวเวลาโดนขังคุก ก็ต้องไปหัวเราะสมน้ำหน้าสินะผู้ใหญ่ <laughs>
พบทุจริตแจ้งสำนักงานป.ป.ช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โทร ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือสำนักงานป.ป.ช จังหวัดเขตพื้นที่ใกล้บ้านท่าน